คนละเป็ก อี พี นี้นะครับบอกเลยว่า feel ดีตั้งแต่ต้นทางครับ เพราะว่าวันนี้พี่เป๊กนะครับจะพาทุกคนออกเดินทางสู่เมืองท่องเที่ยวริมทะเลฝั่งตะวันออก จังหวัดระยองที่ไม่ได้มีดีแค่ทะเล แต่ยังเต็มไปด้วยความเขียวขจีของธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ สงบ และบรรยากาศที่ชวนให้ผ่อนคลาย โดยเฉพาะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นนักร้องหนุ่มเสียงอบอุ่น เจ้าของเพลงเศร้าแล้วก็เพลงดัง ที่หลายคนอาจจะต้องคุ้นหูกันเป็นอย่างดีครับกับบอย พีซเมเกอร์น้องชายที่น่ารักของพี่เป๊กอีกหนึ่งคน ที่จะมาเล่าเรื่องชีวิตที่ไม่ได้เศร้าแถมยังสนุกอบอุ่นแบบฉบับของ Peacemaker จะเป็นยังไงนะครับ เตรียมยิ้มตามไปพร้อมๆกันได้เลยครับ
รู้จักกับพี่เป๊กเนี่ยตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องไฟไหม้ร้าน แล้วมันก็มีเรื่องแบบคดีความมีพี่คนหนึ่งที่คิดว่าน่าจะช่วยให้คำปรึกษาได้ดี เพราะเขาน่าจะผ่านคดีความอะไรมาเยอะในชีวิตเขา
เชี่ยมึงก็เล่นกูเนี่ยบอย
ครั้งแรกที่ได้คุยกับพี่พูดจาแบบดีกับเรามาก
เหมือนคนอื่นที่เห็นน่ะเห็นหน้าบอยอย่างเงี้ยก็คงคิดว่าเป็นคนดีมากๆไม่บอยเขา
อ้าวเดี๋ยวก่อน
แฝงอยู่ข้างใน
ไม่แฟร์ เนี่ยคือว่ารายการนี้ไม่เริ่มไม่คุ้มกับชีวิตผมละ
จนมีวันหนึ่ง
ก็ไม่น่าเข้า
<laughs> พี่กับบอยอ่ะต้องห่างกันไปพักหนึ่ง
คือผมอะไม่รู้มาก่อนว่าเขาให้ผมไปร้องเพลงเซอร์ไพรส์ใคร
ใช่ เออ
คือไม่ใช่เซอร์ไพรส์แค่ทางโน้นนะ เซอร์ไพรส์ทางนี้ด้วย
<laughs>
พี่อาก็คือเป็นนักสืบเลยอะเป็นอาทิตย์อะพี่ติดต่อกันทั้งอาทิตย์อะแต่ผมก็พูดความจริงว่าผมไม่รู้จริงๆแต่ในใจก็คือด่าไปแล้ว
ก็มันก็ไม่รู้จริงๆ
ด่าคนนี้ไปแล้วอะ
เดี๋ยวพี่เปิดความลับบอยนะมึงเอ้ย
<laughs> ไม่ไม่ไม่ ไม่มีผมไม่มีความลับอะไรเลย
จริงหรือเปล่า
สวัสดีครับผมไปละ
<laughs>
ไปไปเอารถเลยรถออกรถ
สุขทันทีที่เที่ยวไทยกับพี่เป๊กสัญชัยในคนละเป็ก
เพราะฉันนั้นเธอมาตั้งนานไม่ได้รู้จักแค่เมื่อ
เราเชื่อว่าคุณทำได้ ให้คุณได้หายใจอีกครั้ง ด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
บางจากไฮพรีเมียม พลังสะอาด แรง ปกป้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในจังหวะเดียวกัน ทั้ง High Premium เก้าสิบเจ็ด และ High Premium Diesel S เฉพาะที่บางจาก
จังหวัดระยองนะครับเป็นจังหวัดเล็กๆ ติดทะเลฝั่งตะวันออกของประเทศไทยที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวนะครับทั้งบรรยากาศติดชายทะเล อาหารทะเลสดๆ และนอกจากนี้แล้วนะครับหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าที่นี่ยังมีแลนด์มาร์คธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ และก็เป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่กว่า สามพันแปดร้อย ไร่ ที่เปรียบเสมือนปอดของคนจังหวัดระยอง เดินทางมาก็ง่ายๆครับแค่มุ่งหน้าสู่อำเภอแกลง เราก็จะได้เจอกับสถานที่แรกของเราในวันนี้ครับกับที่นี่สวนพฤกษศาสตร์ระยองเมื่อเดินทางเข้ามานะครับก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศสุด unseen ตื่นตาตื่นใจนะครับกับทัศนียภาพอันสวยงามแปลกตารอบตัวครับอย่างบึงบัวขนาดใหญ่ หรือหญ้าหนังหมาที่เกาะตัวเป็นแพลอยตัวอยู่บนน้ำได้อย่างอัศจรรย์ ด้วยความที่สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะครับเป็นแหล่งรวบรวมพันไม้และก็ระบบนิเวศที่สำคัญของภาคตะวันออกไม่ว่าจะเป็นพันไม้ท้องถิ่นหายากกว่า สี่ร้อย ชนิดรวมถึงนกน้ำหลากหลายสายพันธุ์และที่ไม่ควรพลาดนะครับคือการเข้าไปชมป่าเสม็ดโบราณซึ่งนับว่าเป็นผืนป่าเสม็ดขาวแห่งสุดท้ายของภาคตะวันออกครับใครที่เดินทางมาที่นี่นะครับก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศความชุ่มชื้นของธรรมชาติพร้อมกับกิจกรรมสนุกๆที่มีให้ได้เลือกทำมากมายนะครับโดยเฉพาะไฮไลท์ของที่นี่นั่นก็คือการพายเรือคายักที่นอกจากจะได้ชมธรรมชาติสำรวจพืชไม้แล้วนะครับยังได้ถ่ายภาพสวยๆคู่กับทิวทัศน์บริเวณจุดต่างๆที่ให้ความสวยงามราวกับกำลังล่องเรือย้อนเวลาเข้ามาในผืนป่ายุคดึกดำบรรพ์ที่นี่ไม่มีค่าเข้านะครับนอกจากจะมีค่าบริการในการเล่นกิจกรรมต่างๆใครที่อยากมาสัมผัสทั้งความสงบและก็ความสนุกสุด unseen แบบนี้พี่เป๊กแนะนำเลยว่าห้ามพลาดครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเพราะดินแดนฝั่งตะวันออกแห่งนี้ยังมีความสวยงามของธรรมชาติแอบซ่อนเอาไว้อยู่อีกหนึ่งแห่งครับตั้งติดอยู่กับสวนพฤกษศาสตร์ระยองนั่นก็คือทุ่งโปรงทองแห่งนี้นั่นเองครับแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับที่อยู่ติดกับป่าชายเลนริมปากแม่น้ำประแสเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะได้เห็นภาพของต้นโปรงที่ขึ้นเรียงรายนับหมื่นต้นโอบล้อมทางเดินไม้ที่ทอดยาวนะครับให้คนได้มาเดินลัดเลาะชมธรรมชาติและไม่ว่าจะเดินไปทางไหนนะครับก็จะมองเห็นต้นโปรงสีเขียวขจีปนสีทองอร่ามได้อย่างสุดลูกหูลูกตาโดยเฉพาะช่วงเวลาในตอนเช้าๆนะครับที่จะมีแสงพระอาทิตย์อ่อนๆสาดส่องลงมาสะท้อนกับต้นโปรงทำให้เห็นภาพของต้นโปรงสีเหลืองทองอร่ามรอบทิศทางสวยงามอย่างที่เห็นแบบนี้เลยครับที่นี่จึงกลายเป็นที่มาของชื่อสถานที่ที่ถูกเรียกว่าทุ่งโปรงทองนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง unseen นะครับที่ไม่ควรพลาดกับสถานที่ที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติสีเขียวขจีของจังหวัดระยองที่มาได้ง่ายๆแถมยังได้เดินชมความงดงามของธรรมชาติแบบใกล้ชิดในบรรยากาศที่เงียบสงบและไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนก็สวยเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่พี่เป๊กบอกว่าเหมาะแก่การมาเดินช้าๆค่อยๆเก็บโมเมนต์ดีๆระหว่างการเดินทางเอาไว้ครับเป็นความทรงจำที่คุ้มค่าแก่การเดินทางมาอย่างแน่นอนครับ ไปต่อกับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับที่มาถึงจังหวัดระยองทั้งทีจะไม่มาที่นี่ก็ถือว่ายังมาไม่ถึงครับกับหาดแหลมแม่พิมพ์ชายหาดยอดฮิตของจังหวัดระยองมุมเที่ยวประจำของใครหลายๆคนเพราะที่ชายหาดแห่งนี้นะครับเขาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีครับและด้วยความสวยงามของหาดทรายที่ทอดยาวถึงสี่กิโลเมตรโดยบริเวณต้นหาดแม่พิมพ์จะติดต่อกับหาดวังแก้วที่ค่อนข้างเงียบและสงบหาดทรายกว้างขวางร่มรื่นเพราะมีทิวสนและก็ต้นหูกวางขึ้นเรียงรายให้ร่มเงาที่สวยงามและร่มรื่นทอดยาวไปตามแนวชายฝั่งเห็นน้ำทะเลใสๆและก็บรรยากาศที่เรียบง่ายที่มีเสน่ห์แบบสบายๆครับและถัดมาตั้งแต่ช่วงกลางหาดไปจนถึงปลายหาดของแหลมแม่พิมพ์จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับที่คึกคักขึ้นครับเพราะเป็นบริเวณแหล่งท่องเที่ยวที่มีทั้งรีสอร์ทร้านอาหารทะเลร้านค้าและบริการต่างๆมากมายล้อมรอบหาดทรายที่สามารถลงไปเล่นน้ำได้แบบชิลๆและในอีกมุมไฮไลท์นะครับที่มาแล้วห้ามพลาดนั่นก็คือการมาเที่ยวช็อปตลาดอาหารสดริมหาดโดยจะเต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ค้ามากมายนะครับพร้อมของทะเลสดๆเรียงรายให้เลือกสรรแบบจัดหนักจัดเต็ม การเดินทางมาที่นี่นะครับก็ง่ายๆครับแค่มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอแกลงเส้นทางเดียวกับอีกสองสถานที่ก่อนหน้านี้แหละครับแค่นี้ก็เก็บครบสามมุมสวยๆจบในเส้นทางเดียวของจังหวัดระยองแบบง่ายๆแต่สวยติดใจจนต้องกลับมาซ้ำอย่างแน่นอนครับ
ใครเป็นคนคิดชื่อให้พี่หรือพี่คิดเอง
เดี๋ยวคิดกันเองนี่แหละ
คนละเป็กไม่เคยเป็นคนละเป็กนะรายการนี้ชื่อผิดมากเลย
แล้วคนละขวด
เออมันเกินทุกครั้งเลยไม่เคยจบที่เป็กเลยอะ
บอยเนี่ยอาจจะเป็นคนสุดท้ายแล้ว
ของรายการน่ะเหรอ
ไอ้เหี้ย
มันดีเลยนะผมนี่สุดยอดเลยไฮไลท์เลยนะ
หมดเพื่อนเนี่ย
โอ้โหเราก็นั่งดูตั้งแต่ อี พี แรกๆนะไปต่างจังหวัดไปอะไรกันนะตั้งแต่แบบพี่เจพี่เต๋าอะไรเงี้ยเนาะ
ตอนแรกๆเราไปต่างจังหวัดแต่ทีนี้พอไปต่างจังหวัดแล้วแบบมันนัดยาก
มันยากเราก็แบบดูนั่งดูไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็น้อยใจก็คงไม่ใช่เราคงไม่สนิทมั้งเขาเลยไม่ชวนเรา
แหมนะ
พี่เป็กนี่เรียกผมมาเป็นปีแล้วเหมือนกันเนาะชวนผมมาเนี่ยเจอหน้ากันทีไรก็เฮ้ยมารายการพี่หน่อยแล้วก็ไม่ตรงกันสักที
ไม่แต่ว่าในภาพคือพี่บอยก็สายขาวมาก
ถ้าผมผมคนคาสายขาวโอ้โหอะไรอ่ะ
กูแบบอยากจะหัวเราะ
เอ้าภาพเขาดีๆเนาะ
มันเหมือนแบบว่าพ่อพระอย่างเงี้ย
ภาพเขาดูดี
หลังแต่งงานแล้วก็ทำเป็นแหง
เนี่ยเนี่ยสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบกว่าปีในวงการผมอะมันจะมาจบที่รายการนี้แหละกูคนสุดท้ายแล้วไม่ใช่อะไรนะรายการสุดท้ายในชีวิตด้วย
ไม่อะบอยแล้วบอยกับเจี๊ยบก่อนแต่งงานคบกันมากี่ปี
วันนี้นะเอาวันนี้ก่อนวันนี้ยี่สิบเอ็ดปี
โอ้โห
ยี่สิบปีเข้าปีที่ยี่สิบเอ็ด
แสดงว่ารู้จักกับพี่สนิทกับพี่แล้วก็คือเป็นแฟนเจี๊ยบแล้ว
เป็นแฟนเจี๊ยบแล้ว
ชิบหายเล่าอะไรไม่ได้เลย
ไกด์แบบแย่มากเลยนะเปิดตัวนี่แบบนี่ผมกลับทันปะเนี่ย กลับทันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ทันแล้วล่ะ
แล้วดูเปิดเรื่องแต่ละอย่างอะน่ากลัวมากเลยนะ ผมเกลียดหน้าเขาตอนยิ้มแบบนี้มากเลยเอาจริง
นี่เราไประยองมา
อันนี้ของระยองเหรอพี่ผมนี่เป็นคนที่ไม่กินทุเรียนนะ
แต่ทุเรียนกรอบได้
แต่ถ้าทอดเออแบบนี้กินได้
แต่กวนได้ไหม
กวนก็ไม่กิน
พี่ก็ไม่ค่อยกินอ่ะแม่งอ้วน
กินยันร้อนในเลยอะพี่รู้จักกับพี่เป๊กเนี่ยตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องอ่าไฟไหม้ร้านแล้วมันก็มีเรื่องแบบคดีความอะไรแบบนี้ครับแล้วคนที่โทรหาผมเนี่ย น่ารักมากคนที่โทรหาผมแล้วแนะนำพี่เป๊กก็คือพี่เจเจตลินมีพี่คนหนึ่งที่คิดว่าน่าจะช่วยให้คำปรึกษาได้ดีเพราะเขาน่าจะผ่านคดีความอะไรมาเยอะในชีวิตเขา
เชี่ยมึงก็เล่นกูเนี่ยบอย อืม
<laughs> พี่เจแนะนำให้รู้จักพี่เป๊กครับแล้วพี่เป๊กก็ช่วยให้คำแนะนำมาตลอดช่วงนั้นก็โทรคุยกันบ่อยเพราะตอนแรกเราก็แบบคือได้ยินชื่อได้ยินเสียงกันมาแหละว่าแบบเป็นพี่ๆในวงการที่ใช้ได้แหละคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิบห้าปีที่แล้วก็กำลังได้อยู่พอดีแหละ
ก็มีหลายๆมุมที่เรารู้มาแหละได้ยินมาอะไรเงี้ยเราก็ถามว่าเกรงไหมก็เกรงนิดนึงไม่รู้จะจะเริ่มไงแต่ว่าครั้งแรกที่ได้คุยกับพี่พี่เป๊กเนาะเขาก็แบบพูดจาแบบดีกับเรามากแล้วก็แบบพร้อมช่วยเลยตั้งแต่ครั้งแรกอะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนคนอื่นที่เห็นน่ะเห็นหน้าบอยอย่างเงี้ยก็คงคิดว่าเป็นคนดีมากๆไม่ก็เลยพูดจาแบบว่าเออแบบพูดดีๆหน่อยนะ
อ้าวเดี๋ยวก่อน ก็เป็นคนดีไงผมก็เป็นคนดี
มันไม่ใช่ออกมาแบบว่าเหมือนหน้าเหมือนไอ้ปีเตอร์คอปเห็นหน้าก็รู้แล้วเป็นยังไงอย่างเงี้ยบอยเขา แฝงอยู่ข้างใน
ไม่แปลก เนี่ยคุณว่ารายการนี้ไม่เริ่มไม่คุ้มกับชีวิตผมแล้ว
เอานะเจี๊ยบขำๆนะ
ตอนนั้นผมเครียดไงทั้งทั้งเครียดทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็โทรไปแบบปรึกษาพี่พี่เป๊กเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม บอยกำลังแบบสร้างเนื้อสร้างตัวในตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วแบบมาเจอเหตุการณ์ไฟไหม้นี่ก็แบบอื้อหือ หนักหนาอยู่นะตอนนั้นน่ะ
โหเข้าเพลงเข้ามากเลยช่วงนั้นก็คือยังไม่พ้นขีดอันตราย <laughs> ชื่อเพลงนั้นเลยเธอรู้บ้างไหมต้องใช้เวลาเท่าไรกว่าจะลืมเธอแต่ชื่อเพลงมันก็เข้ากับสถานการณ์ชีวิตตอนนั้นมากยังไม่พ้นขีดอันตรายก็เลยเนี่ยได้ได้ปรึกษาพี่พี่เป๊กแล้วก็ได้คุยกันบ่อยคุ้นเคยกันบ่อยก็เลยแบบต้องมาเจอเขาบ่อย
ร้องไงนะ บอยก็คืออยู่ในรุ่นปีเตอร์โดมคือใกล้ๆกันมาหมดเลยไงโคเซ่อะทางพีเอ็มอะพี่ไปอยู่ใต้ก็อีกอะคือเราก็ได้สนิทกันตอนมากๆบอยก็ไปอยู่กับพี่ไปหาเยี่ยมพี่อะ
ใช่ใช่ โอ้บ่อยมากเลย
บ่อยมากแล้วก็สองสามวัน
คือทุกครั้งอะถ้าเกิดว่าผมไปเล่นคอนเสิร์ตที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ยผมจะต้องเผื่อวันเอาไว้ล่วงหน้าสองวันแล้วก็แบบหลังเล่นคอนเสิร์ตอีกสักสองวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่วงนั้นที่พี่อยู่อ่ะมันก็จะมีเนี่ยน้องๆสนิทสนิท พี่ๆสนิทสนิท วนเวียนกันไปอยู่อย่างเงี้ยพอไปอยู่ด้วยกันน่ะไปใช้ชีวิตด้วยกันน่ะ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าเฮ้ยเราเข้ากันได้จริงเปล่าแต่น้องๆที่ผ่านผ่านมาหรือพี่ๆที่เราเห็นในคนละเป็กที่ผ่านมาคือ ใช่หมดเลยสาย dark หมดเลย
ยกเว้นผม
dark ในที่นี้หมายถึงว่าดื่มกันได้เที่ยวกันได้แหมมองหน้าพี่จะเอาเรื่องผู้หญิงอย่างเดียวไม่ใช่นะน้องนะ
มันใช้ชีวิตร่วมด้วยกันแบบทั้งวันอะอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนอะกินข้าวออกไปทำกิจกรรมข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในห่วงเวลาที่สนิทกับบอยอ่ะ พี่ไม่ได้รู้หรอกว่าบอยพีซเมเกอร์หรืออะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนั้นมันเป็นช่วงซีเรียสของบอยไง
ใช่ใช่ใช่
เราก็ซีเรียสไปด้วย เราก็พยายามหาทางช่วยน้องให้มันผ่านไปได้เราก็ไม่ได้คิดเรื่อง ยังไม่ได้คุยตลกโปกฮากันนะ
โอ้ช่วงนั้นมีแต่เรื่องแบบทุกวันรายวันเลยอะครับพี่ผมทำไงดีครับ เขาว่ามาแบบนี้เขาทำงี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เพราะพี่เป๊กก็จะแบบ เดี๋ยวพี่ปรึกษาผู้ใหญ่
คือมันต้องช่วงนั้นมันมันซีเรียสไงเราเลยไม่ได้เออหลังจากนั้นสิบอยผ่านเรื่องราวมาแล้วอะเราค่อยแบบว่ากินเหล้ากันกินอะไรกันจนมีวันหนึ่ง
อะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่น่าเข้า
มันมีเรื่องเรื่องหนึ่งทำให้ พี่กับบอยอ่ะต้องห่างกันไปพักหนึ่ง ไอ้ห่างเนี่ยที่นี้เราไม่ได้อะไรหรอกนะเราเกรงใจเจี๊ยบเขา
<laughs> นี่ไงพี่ก็ไปเข้าเองนะ
มันมีน้องพี่คนหนึ่งอ่ะพี่อยู่ใต้ตอนนั้นนะพี่อยู่ใต้
เกาะยอเกาะยอไหม
ใช่กยอ่ะยังไม่ได้กลับกรุงเทพใช่ไหม
ยังยัง
แล้วมันก็เป็นวันเกิดน้องสนิทพี่คนหนึ่ง เป็นผู้หญิงเขาก็ชอบบอยชอบเพลงบอยมากแล้วก็บอกให้บอย โผล่ไปเซอร์ไพรส์น้องเขาหน่อย เรื่องไปถึงท่านธัญญาเขา ไอ้บอยก็โดนด่าชิบหายเลยเพราะว่าธัญญาเขารู้ว่าเรา
สนิทกันคือผมอะไม่รู้มาก่อนว่าเขาให้ผมไปร้องเพลงเซอร์ไพรส์ใคร
สนิทกัน ใช่ เออ
คือไม่ใช่เซอร์ไพรส์แค่ทางโน้นนะเซอร์ไพรส์ทางนี้ด้วย
<laughs> ก็พูดจริงๆบอยก็รู้จักอยู่แล้วแหละคนที่ไปเซอร์ไพรส์นั่นน่ะแต่ว่าเออมันก็เลยซวยไงคือธัญญาก็ไปคุยกับบอยคุยกับเจี๊ยบอะไรเงี้ยเจี๊ยบมันก็พี่คิดว่าเจี๊ยบก็คงโกรธพี่ไปพักนึงอ่ะ
คือเจี๊ยบเขาก็ถ่ายละครกับพี่ย่าไง
ตอนนั้นเหรอ
คือถ่ายละครด้วยกัน
อืมไอ้เวรเฮ้ย
แล้วก็เจอกันตามกองตามอะไรอย่างนี้แต่ว่าพี่ย่าโทรหาผมพี่ย่าก็คือเป็นนักสืบเลยอะ เป็นแบบ สอบสวนเลยผมเหมือนโดนเข้าห้องดำอะเป็นอาทิตย์อะพี่ติดต่อกันทั้งอาทิตย์อะแต่ผมก็พูดความจริงว่าผมไม่รู้จริงๆแต่ในใจก็คือด่าไปแล้วด่าคนนี้ไปแล้วอะ
ก็มันก็ไม่รู้จริงๆแค่แหมคนชอบ แฟนเพลงอ่ะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่พี่กับบอยไม่ค่อยได้คุยกันเพราะพี่เกรงใจเจี๊ยบอ่ะคือเราสองคนไม่เคยทะเลาะอะไรกันเลยอยู่แล้วไม่เคยเลยมีแต่เรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วเราก็รู้สึกเกรงใจเจี๊ยบเจอหน้าเจี๊ยบตั้งหลายรอบก็ยังไม่กล้าไปพูดมีครั้งหนึ่งที่ไหนวะบอยที่พี่เจอเจี๊ยบ
ใช่ ไม่เคยเลยไม่ งานศพงานศพใช่ไหมที่เรานั่งนั่งอยู่ด้วยกันแถวหน้าไง
เออ แล้วพี่ก็เลยบอกว่าเจี๊ยบพี่ขอโทษนะวันนั้นพี่ขอโทษจริงๆนะคือเรื่องนี้จบได้แล้วนะผม
ไม่ก่อนหน้านั้นมันมีเจอกันตามงานแวบๆแล้วทุกครั้งที่เจอกันเจี๊ยบก็สวัสดีพี่เป๊กปกติแหละคือพี่ผมว่าพี่ก็คงแบบ
อืมอืม
รู้สึกอะไรอยู่บ้างเออรู้สึกเองนะเจี๊ยบหายโกรธพี่ยังอะ
รู้สึกเองอ่ะเออ
พูดแบบนี้ทุกครั้งเวลาเจอ
ด้วยความที่สมัยที่เรารู้จักกันใหม่ๆเจี๊ยบก็จะอยู่ด้วยตลอดเพราะว่าเรื่องมันเกิดคู่กันไงไอ้ไฟไหม้อ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ร้านบอยเขาทำอยู่ด้วยกันไง
เจี๊ยบก็จะมาหาพี่เป๊กกับผมอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเจี๊ยบก็สนิทกับพี่ประมาณนึงแต่พอวันนั้นโดนธัญญาเข้าไปก็คงจะเคืองไง
เจี๊ยบเขาก็ค่อนข้างกลัวว่าเราจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้พี่เป๊กกับพี่ย่าเนี่ย มีปัญหากันก็อธิบายให้เขาฟังแหละอธิบายให้เขาฟังว่าจริงๆแล้วเจี๊ยบมันก็ไม่ได้โกรธไม่ได้รู้สึกแบบโอ้โหอะไรกับพี่ๆหรอกแต่เราอะเอาถ้าพูดจริงๆเราก็เป็นเด็กน้อยกว่าพี่ๆเขาเราก็รู้สึกว่า ไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งหรือไม่อยากเป็นต้นเหตุที่ทำให้ แบบชีวิตคู่ของพี่ทั้งสองคนเขามีปัญหากันในตอนนั้นอะ
ไม่กูมีปัญหากันเป็นเรื่องปกติบอย
เป็นเรื่องปกติของพี่มันไม่ปกติของผมไง
เคลียร์ใจกับบอยพี่ไม่ได้เคลียร์มันไม่มีอะไรต้องเคลียร์
เรารู้อยู่แล้วเพราะเจอหน้ากันทุกครั้งหรือว่าตั้งแต่เกิดเรื่องนั้นมาเนี่ยผมกับพี่เป๊กก็ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆแต่เจอกันยากขึ้นหน่อยแค่นั้นเอง
ความรู้สึกผิดทางใจ
เออเจอกันยากนิดนึงเท่านั้นเอง
ไม่บอยบอยจะบอกเจี๊ยบบอกว่าเออเจี๊ยบเดี๋ยววันนี้ไปกินข้าวพี่เป๊กก็อืมยังไงอยู่นะ
เออมันก็จะมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเขาเองก็ไม่กล้าชวนเองด้วยนะเขาก็รู้สึกผิดแล้วแล้วก็มีอยู่ไฟหนึ่งแหละที่เจอกับเจี๊ยบแล้วพี่พี่พี่เป๊กก็ได้พูดกับเจี๊ยบ
ก็บอกว่าอืมเจี๊ยบ ขอโทษจริงๆนะแต่ว่า เลิกโกรธพี่ได้แล้วมันนานมากแล้ว
เจี๊ยบก็บอกว่าเขาไม่ได้โกรธเขาไม่ได้โกรธ
พี่ก็รู้ว่าเจี๊ยบไม่ได้โกรธหรอกแต่เจี๊ยบเขาคงรู้สึกอะไรบ้างแหละนึกออกมาตอนนั้นน่ะก็แค่นั้นแหละ
อืมอืมอืม
ก็ไม่มีอะไร
ด้วยส่วนหนึ่งที่ว่าตัวเขาเองก็ทำงานกับพี่ย่าไง
อืม
ทำงานด้วยกันแล้วก็เจอหน้ากันเดี๋ยวเขาก็จะกลัวว่ามันจะไม่สมานกัน
น้ำมึง
ทุกคนเข้าใจหมดแหละมีคนเดียวที่ไม่ค่อยเข้าใจ
แล้วไม่กลัวเราจะไม่สมัยกันบ้างเหรอเดี๋ยวพี่เปิดความลับบอยนะมึงเอ้ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่มีผมไม่มีความลับอะไรเลย
จริงหรือเปล่า
สวัสดีครับผมไปแล้ว ไปไปเอารถเลยรถออกรถ
สายขาว
เออ
คือรู้สึกว่าเราเคยไปเชียงรายเหรอ
เชียงรายไหม
อ๋อเออที่ไปอหนุ่ยไปด้วยใช่ไหม
ที่เมียหนุ่ยด้วย
ที่งานพ่อใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
บอยคือส่วนหนึ่งใน ใน อาร์ พี เอ็ม ในเพื่อนเราทั้งหมดคนเดียวคนเราเป็กนี่แหละบอยก็คือหนึ่งในน้อง
ก็พี่เป๊กเป็นคนเชื่อมให้ผมได้เจอกับเนี้ยได้เจอกับอาหนุ่ยได้เจอกับพี่ปู
อืม
ได้เจอพี่เตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็โดยรวมก็นั่นแหละก็ดูหน้าแต่ละคนในพี่น้องเราสิ คนดีมีไหมอ่ะ
มี
เช่นละใครวะ
ก็เหลือผมไปบ้างก็ดี
บอยมันดูหน้าใสหน้า
กินกินเถอะกินกิน
<laughs> โบดโหมดแบบว่านักร้องจัดเลยน่าจะเป็นพ่อบ้านก็คงเป็นพ่อบ้านจริงๆเดี๋ยวนี้นะ
ผมเป็นพ่อบ้านพวกผมทำงานบ้านทุกอย่างเลยที่บ้านจริง
จริงเปล่า อะไรบ้าง
ๆล้างจานซักผ้ารีดผ้าผมชอบรีดผ้า
เหรอ
ผมเป็นคนรีดผ้าเองหมดทุกอย่าง
นี่ได้เจี๊ยบเปล่า
ใช่รีดให้เขาด้วย
เออพี่ก็ทำกับข้าวเออเก็บกระเป๋าให้ธัญญาอะไรเงี้ยเก็บถ้าเก็บ
อืม เฮ้ยจริงไหมเนี่ยพี่เก็บกระเป๋าเลยเหรอพี่เป็นคนแพ็คนี่เหรอ
พี่เป็นคนแพ็คนะถ้าเกิดกับธัญญา
แต่ผมสังเกตหลายบ้านแล้วนะผู้ชายจะเป็นคน แพ็คกระเป๋า
ธัญญาเขาไม่เป็นระเบียบอะคือเขา
อันนี้ก็ไปคุยกันเองนะ
แบบ
ออฟออฟผมไปเลยนะอันนี้
เขาแบบ ยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่ โดยที่ไม่คำนึงถึงว่าเออใส่ไงให้ได้เยอะใส่ยังไงให้น้ำหนักไม่เกินอะไรแบบนี้คือเราอันนี้เราเราเรา
อ๋อ แต่ผมก็เห็นพี่ยัดใส่ยัดใส่ตลอดเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เสื้อเสื้อผ้านะเสื้อผ้า
ไม่ ดูมันจะเป็นคนดีได้ยังไงอ่ะ
เอาผมก็พยายามไงพยายามทำให้มันนะ
อืม คือจริงๆแล้วบอยก็คือคนคนหนึ่งที่อยู่ในพวกเราเพราะฉะนั้นก็รู้อยู่แล้วว่านิสัยต้องประมาณนึงแหละ
ก็เป็นคนน่ารักประมาณนึงแหละ
ก็คือประมาณนึงอ่ะน่ารักประมาณนึง
ไม่เป็นไรการเดี๋ยวที่ผมมาผมต้องนั่งแก้ตัวให้ตัวเองนะเนี่ย
วันนี้นะบอย
อะไร
ของระยองนะอันนี้เขาเรียกอะไรปลาหมึกอะไรเนี่ย
ปลาหมึก
ปลาหมึกไข่ต้มหวาน
อันนี้เหรอครับขอบคุณครับพี่ ระยองนี่ผมก็ไป เล่นคอนเสิร์ตบ่อยนะแล้วพี่กินเข้าไปเดี๋ยวพี่ก็ต้องดึงไอ้นี่ออกมาอีก
ของพี่มันหายไปไหนอ่ะ
พี่เคี้ยวไปเลยเหรอ พี่กลืนไปแล้วแหละผมว่าพี่ไม่ได้นะอันนี้เราเราจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ได้นะเนี่ยชอบเนี่ยนิสัยเขาจะกินทุกอย่างไง
พี่เลือกกินอ่ะอาจจะกินของดีๆทั้งนั้นแหละพี่อ่ะ
อ๋ออืมอืมอืมเชื่อเชื่อ
ก็เราเคยกินมันด้วยกันไหมเหรอ
ไม่เลย
ระยองนี่นะหนึ่งคือเป็นบ้านเกิดของอาหนุ่ยถูกป่ะ
อืม
สองคือเป็นที่ที่เราไปบ่อยมากเพราะว่าเราเราชอบขี่เจ็ตสกี พี่อาจจะขี่เจ็ตสกีกับพวกเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยขี่จากพัทยาตรงกลาสเฮาส์
อ๋อ ขี่ข้ามไประยองเลยเหรอพี่
ใช่ถ้าไประยองก็จะไปนอนเอ่ออ่าวพร้าว
กี่ชั่วโมงพี่
ไม่เกินสองอ่ะอัดผ่านแสมสารสัตหีบปัสเม็ดตัดเป็นระยองเลยขี่แบบขี่นะคือพี่อ่ะต้องบอกว่าไม่ใช่นักกีฬาขี่เจ็ตสกีแบบผาดโผนอะไรอย่างนี้ได้นะแต่ว่าพี่ขี่เร็ว
นู่นเลย
ในทะเลได้เพราะว่าเราเคยขี่ไปนราธิวาสมาจากกรุงเทพไปนราธิวาสอ่ะ
ฮะจริงเหรอพี่
ยิ่งที่พี่หาเงินไปช่วย
โหไกลมากนะ
สามจังหวัดภาคใต้อ่ะก็สิบวันอ่ะสิบวันนี้เราเจออะไรบนทะเลเยอะมากเลยฉลามวาฬนี่มีเยอะมากอยู่แล้วในในอ่าวไทยเนี่ย พี่ขี่เจ็ตพี่ก็เห็นแต่ว่าเอ้ย
ฉลามวาฬมันไม่กัดคนใช่ปะ
ไม่กัดคนตอนขี่เจ็ตอ่ะ ไปใต้อ่ะพี่เห็นจริงๆนะเห็นจริงๆเหินคลื่นขึ้นไปใช่ไหม ตอนลงมาเห็นเงาฉลามวาฬเลยอ่ะ
อ๋ออยู่อยู่
อยู่ข้างล่างที่พี่ลงแล้วพอพี่ลงปุ๊บพี่ลงกลางตรงกลางหลังมันเลยแต่มันคงอยู่ลึกมันอาจจะไม่โดนไอ้แอนดูมันขี่อยู่ข้างหลังพี่ พี่ก็ลงเลยไอ้ชิบหายแล้วไอ้สัตว์กูแม่งลงทับฉลามวาฬวะเนี่ย พี่ก็เลยสับลาย ออกหนีให้แอนดูขี่ลายเดิมไปกลับ
ให้แอนดูให้แอนดูไปโดนฉลาม
ใช่หลังวาฬมันจะไล่ให้ไล่แอนไป
ก็เป็นคนรักน้องขนาดนี้
อันนี้เรื่องจริงเลย
แอนฟังไว้นะ
ไอ้แอนก็ขี่โง่ๆไอ้สัตว์ไม่รู้เรื่องเลยไอ้จริงๆมันนั่นขี่แบบหนีหักออกหนีจริงๆแต่เพราะเราลงกลางจริงเลยอ่ะแต่ตัวใหญ่นะแต่รู้ว่าฉลามวาฬไม่ไม่
อ่า เขาไม่ทำร้ายมนุษย์อยู่แล้ว
ที่ชุมพรจำได้เลยชุมพรนี่เป็นทะเลอะไรที่น่ากลัวมาก
ชุมพรกับพี่นี่ใครน่ากลัวกว่ากัน
ทางทะเลชุมพรน่ากลัวกว่า
โอเค
ทางโลกนี่พี่อาจจะน่ากลัวกว่าเดี๋ยวนี้เฮ้ยก็ไม่หายอีกอ่ะ
หนีไม่ออกหรอกพี่เป๊กหนีไม่ออก
เดี๋ยวนี้บอยประกันทิพยะอยู่ปะเนี่ย
ใช่
ก็ชัวร์อยู่แล้วเดินทางก็ต้องมีประกันการท่องเที่ยวบอยก็ใช้อยู่แล้วทิพยะ
แต่ทุกครั้งที่ไปเที่ยวต่างประเทศหรือต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าขึ้นเครื่องบินเนี่ยยังไงเวลาซื้อเนี่ยผมซื้อประกันด้วยอยู่แล้ว
ทิพยะ
ซื้อเผื่ออยู่แล้ว
นะก็ระยองนะครับเป็นจังหวัดที่ริมทะเลเพราะฉะนั้นอาหารทะเลอุดมสมบูรณ์แน่นอนร้านอาหารต่างๆเยอะมากเสม็ดอะส่วนใหญ่ไประยองอะ
ส่วนใหญ่ก็ไปเสม็ด ไปเสม็ด
เสม็ดมันก็จะมีอ่าวพร้าว
อ่าใช่ใช่
หาดทรายแก้ว
แต่ผมเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตของพี่จุ๊บอ่ะ
พี่จุ๊บสิงห์เหรอ
อ่าก็ เสม็ด
เสม็ดแล้วมันจัดริมหาดเลยเหรอพวกระยองพวกเนี้ยเสม็ดอะ
ใช่ติดติดทะเลเลย
รับคนเยอะไหม
ก็เยอะพี่เป็นเป็นหลายพันคนนะ
ก็นะครับ หมึกหวานต้มเค็ม
หมึกหวานแล้วต้มเค็ม ก็เดี๋ยวนี้เวลาเราซื้อของเราก็ เราก็ไม่ต้องใช้พวก เงินสดแล้วเนาะ
อืม
มันสบายง่ายอ่ะเดี๋ยวนี้
ไมโม่ไงออมสินอะ
อ่า
มีเปล่า
โจโถ ผมเป็นหนี้เขาอยู่
ไม่ใช่
ผมเป็นหนี้เขาอยู่ผ่อนบ้านกับเขาอยู่
ค่าอะไร เหรอ
มันง่ายมันสะดวกจะถอนจะจ่ายจะโอนอะไรเงี้ยมันก็จบ
อืม แอปไมโม่ถอนโอนจ่ายง่ายในแอปเดียวนะครับไปลองดูธนาคารออมสินเดี๋ยวโอนเลย เอาเท่าไหร่น้อง
เฮ้ยพี่ให้ผมด้วยเหรอไม่ปกติผมเห็นพี่โอนแต่ ให้แต่แบบ
สาวๆ
อืมค่าข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็เวลาโอนสาวๆก็โอนเผื่อบอยด้วยไง
ไม่ ยิ่งอยู่ยิ่งเจ็บตัวเนี่ยว่า
ระยอง
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ไป
พี่ย่าสวัสดีครับ
เล่าวีรกรรมบอยไปแล้ว
ไม่ใช่วีรกรรมผมเจี๊ยบเนี่ยเขาชอบทำชาบูกินเองเป็นคุณตาบอกเทคนิคบอกเคล็ดลับมันทำให้ชาบูคิงเนี่ยมันโดดเด่นยิ่งกินยิ่งอร่อยจนผมทำชาบูคิงเป็นน้ำซุปขายอ่ะ
อ๋อ เอ้ยแล้วมันจะไม่มีลูกหรอวะเนี่ย
นั่นไงครับ
ถ้าคิดจะไม่มีต้องไปทำหมันพี่ทำไปแล้ว
จริงๆผมทำตั้งแต่ยี่สิบกว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ก็ไม่มีริยาสิ
ผมกับเจี๊ยบมีกฎอย่างหนึ่งคือทะเลาะกันเนี่ยไม่ข้ามวัน
มึงอยากลองไหม
คือพี่ไลฟ์เยอะมากเลยทุกวันเนี้ย
ลียามาบอกว่าพูดจากันแบบนี้ทะเลาะกันแบบนี้ในไลฟ์เลิกไลฟ์ในวันนี้นะเฮียกูกระธัญญาไปไม่เป็นในทีเนี้ย
แต่ขอไม่มาร่วมกับปีเตอร์แค่นั้นเองผมหลับอยู่ตรงในโซฟาแบบเนี้ยเขามาอยู่หน้าผมเงี้ยแล้วก็ทำเงี้ย ไม่ไม่มีใครกล้ามารายการพี่แล้ว
พี่ มานี่ชั้นห้านี่กูถีบลงจากชั้นห้าเนี่ย
<laughs> เวลาผมเจอพี่ตั้มนะเวลาเขาขึ้นเวทีอ่ะเดี๋ยวผมจะขอยืมเพลงบอยมาร้องหน่อยครับ
ที่ร้องตั้งนานไม่ดังเท่าเฮียบอยร้องเลย
ยังไม่รู้อะไรบ้างเลย